อะไรโผล่มาจากน้ำอ่ะ
ไคจู
เฮ้ย
ดูไง
เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ
หน้ากากของเรดแพนเทอร์
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันหน้ากากของแบล็คแพนเทอร์จริงๆด้วยข้าฝากถือปืนหน่อย แล้วทีชาร่าหายไปไหนเนี่ยถ้าใครใส่หน้ากากนี้จะได้เป็นแบล็คแพนเทอร์ นาตาชา ตอนนี้ผมมาถึงที่ทะเลที่มีข่าวว่า เหล่าหุ่นรบเยเกอร์ปะทะพวกไคจูที่นี่แล้วคุณพอจะทราบหรือไม่ ว่าซากของหุ่นรบเยเกอร์ ตกอยู่แถวๆไหนผมจะได้ไปกู้เพื่อไม่ให้พวกไคจูนั้นได้วิทยาการของหุ่นรบเยเกอร์ไป และวันนี้ คุณมีใครมาช่วยผมบ้าง ไอรอนแมนอีกแล้วเหรอ ได้โอเคอย่าช้านะนาตาชาผมไปละ ไอรอนแมนปาปืนมาทำไมเนี่ย
ว่าให้เจ้าถือยังไงล่ะ
อ๋อเพราะคราวนี้เราอาจจะใช้โล่อย่างเดียวอาจจะไม่พอใช่ไหม
ใช่
โอ้แต่ว่าเขาบอกว่าไคจูมันกลับฐานไปแล้วนี่
ก็ไม่แน่ครับ
มันอาจจะกลับมาได้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อไม่เป็นไรงั้นไปเถอะเราไปตามกู้ซากเหล่าหุ่นรบเยเกอร์ดีกว่ามาเร็ว
รีบราดาว
เราต้องระวังมากเลยหุ่นรบเยเกอร์หาไม่ได้เลยเนี่ยท่านเจอบ้างไหม
ไม่เจอ
แล้วท่านเจออะไรล่ะ
ฉันเจอแต่ปลาดาวอ่ะ
โอ้ปลาดงปลาดาวทำไมเนี่ยเรามาภารกิจเพื่อตามหาหุ่นยนต์เยเกอร์ ไปเถอะอาจจะอยู่ด้านนี้ก็ได้ตามมามาเร็ว มาเร็วสิไอรอนแมนนี่ ใส่แว่นแล้วเหมือนกับมาพักร้อนเลยใช่ไหม
ใช่
นี่มาทางนี้มาเร็ว หายากเหลือเกิน อยู่ในน้ำหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ไอรอนแมน
อะไร
มันเหมือนมีอะไรโผล่มาจากน้ำ อะไรโผล่มาจากน้ำอ่ะ
ไคจู
เฮ้ยแล้วเราจะสู้ได้ไงเนี่ย ปืนของเราใช้ได้ไหมมาเร็วมาเร็ว
เอายิง
เฮ้ย
อย่าวิ่งช้าล่ะ
วิ่งช้าก็ทำให้มันดีสิ เฮ้ยไปเร็ว เฮ้ยมันมายิงมาด้านนี้แล้ว ปลาดาวนี่ เฮ้ย มีลูกปลากับปลาดาวตายเพียบเลยโห ทำไงดีเนี่ย เจ้าพวกไคจูนี่มันร้ายจริงๆเลย จริงๆไม่น่าจะเป็นไคจูด้วยน่าจะเป็นฝีมือของคนมาเล่นทะเลที่นี่แหละไม่ช่วยกันอนุรักษ์เลยแย่จริงมาแล้วเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว เฮ้ยยิงมัน เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยโดนอะไรเนี่ย
แมงกะพรุน
เฮ้ยเจ้าโดนแมงกะพรุนเหรอไม่ไหวแน่ ไปหลบก่อนไปเร็วไอรอนแมนไปหลบก่อนวิ่งขึ้นไปไปไม่ต้องห่วงฉัน ไปเร็ว ไปเดี๋ยวฉันคุ้มกันให้ ไปเร็ว ไคจูตัวนี้มันร้ายนะ ยืนทำอะไรไม่ได้เลย โล่จากไวเวเนียมแล้วกันไป โอ้ใช้ได้ผลด้วย มันบาดเจ็บแล้ว เฮ้ยมันมาแล้ว ถ้าไม่ชนะมันคงไปตามหาชิ้นส่วนของเยเกอร์ไม่ได้แน่ เอาล่ะครั้งสุดท้าย ช่วยข้าด้วยโล่กัปตันอเมริกา โอ้ได้ผลแล้ว ไคจูมันแพ้ไปแล้วไปหาไอรอนแมนดีกว่าเดี๋ยวไปตามหาชิ้นส่วน ของหุ่นรบเยเกอร์ ไอรอนแมนเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไรแล้วฉันไปหาหมอมาแล้ว
โอ้ ไปหาหมอมาแล้วแทนที่จะไปช่วยปราบไคจูมานั่งเล่นทรายตรงนี้เลยนะ เหนื่อยจริงๆกับไอรอนแมนอ่ะตั้งปืนไว้นี่ ไอรอนแมนเราไปตามหาชิ้นส่วนของเยเกอร์กันไหม
ไม่อะฉันจะเล่นกองทราย
ไอรอนแมนนะไอรอนแมนยังไม่โตเลยเนี่ยบอกนาตาชากี่ครั้งกี่ครั้งไม่ส่งคนอื่นมาก็ไม่ส่งมา เอาแต่ใจเป็นเด็กไปได้ตามหาคนเดียวก็ได้เฮ้ย
ได้เล่นทะเลแล้ว
อยู่ที่ไหนเนี่ย ฮะ นั่นไง โอ้ ชิ้นส่วนของเยเกอร์ นวัตกรรมทุกอย่างยังอยู่ครบไหมเนี่ยโอ้อยู่ครบใช่ป๊อปคอร์นกินก่อน โอเคเจอหัวหนึ่งละ นาตาชาบอกว่ามีอีกหัวหนึ่ง หุ่นยิปซีเจอหัวมันละ ตัวนี้เท่ที่สุดเลยนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าพวกไคจูได้ไปเนี่ยมันต้องมาถล่มโลกเราแน่นอน หาอีกตัวหนึ่ง ที่ไหนเนี่ย ฮะนั่นไงเฮ้ยอยู่ในน้ำทะเลด้วย โอ้ มีปลาดาวอยู่ด้วย ไปเกิดเถอะเจ้าปลาดาวนี่ไงโอ้ ได้สองหัวครบแล้ว นวัตกรรมของเรายังไม่ถูกพวกเอเลี่ยนหรือพวกไคจูดูดไป เสร็จภารกิจแล้ว นาตาชาตอนนี้ผมได้หัวของเยเกอร์ครบแล้ว ส่งรถมารับผมด้วยโอเค ฮะไอรอนแมนเหรอ เล่นน้ำทะเลอยู่ไม่ต้องไปสนเขาหรอก โอเคผมกลับละ ตอนนี้ เราก็มาถึงที่วากันดาแล้ว ว่าแต่คนอื่นๆอยู่ไหนกันเนี่ย นาตาชานาตาชาได้ยินไหม ไอรอนแมนตอนนี้ถึงไหนแล้ว ให้ผมต่อสายตรงคุยกับเขาเลยใช่ไหมได้ ไอรอนแมน ตอนนี้ผมมาถึงวากันดาแล้ว ท่านอยู่ที่ไหนเนี่ยรีบมานะ ผมรออยู่ผมคนเดียวไม่ไหวแน่งานนี้ที่วากันดา โอเค
ข้ามาช่วยแล้วกัปตันอเมริกา
เอา ไอรอนแมน ท่านมาแล้วเหรอ
ว่าไง ใช่
ตอนนี้เนี่ย ที่วากันดาทำไมมันดูแปลกๆจัง แต่ว่ายังไงเราต้องตามหาทีชาร่าให้ได้ เพื่อให้มาร่วมทีมกับเรา ถ้าเราไม่ได้ทีชาร่ามาร่วมทีมแอเวนเจอร์ของเราคงแย่แน่ ทำไมที่วากันดามันดูแปลกๆไปอย่างเงี้ย เรามากันเถอะ เร็ว รีบเดินมาสิไอรอนแมน เขาว่ากันว่าที่วากันดาเนี่ย จะปกปิดตัวเองไว้เพื่อไม่ให้คนอื่นได้รับรู้เพราะที่นี่มีไวเบเนียม ที่เอามาทำโล่ของข้านี่แหละแต่ตอนนี้ เราจะต้องหาทางเข้าให้ได้เดินมา เอ๊ะ ผมรู้สึกว่ามันมีเสียงอะไรสักอย่างหนึ่ง
นั่นมันโกนี่
เฮ้ยจริงด้วย เฮ้ยมันพ่นไฟมาแล้ว ยิงแล้ว ถอยก่อนถอยก่อนไอรอนแมนเร็ว เฮ้ย ไอรอนแมนหนีมาก่อนเร็วมาเร็ว มาเร็วมาตรงนี้ มาตรงนี้
โอ้ทำไมหายใจไม่ออกอ่ะ
เอาไอรอนแมนท่านน่าจะโดนพิษมังกรแน่เลยงั้นถอดหน้ากากก่อน ท่านนั่งพักตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้มันมีหินที่สามารถใช้เป็นที่กำบังได้เดี๋ยวผมไปจัดการกับมังกรเองนั่งอยู่ตรงนี้นะ มังกรตัวนี้ร้ายเหลือเกิน หรือว่า โล่ของข้าจะจัดการได้เนี่ย มันทำมาจากไวเบเนียมนี่ ปืนยิงมันเท่าไหร่ มันไม่ขนาเลย จะลองใช้โล่ดู เฮ้ยได้ผลจริงๆด้วยหรือว่าที่มังกรมาที่นี่ต้องการจะทำลายพวกแร่ธาตุไวเบเนียม เฮ้ยควายแล้ว เฮ้ย โอเค ได้ผลจริงๆด้วย มันเหลือไม่กี่ตัวละ ลองหาสุดท้าย มันพ่นไฟมา โอ้ได้ผลจริงๆด้วย ชนะมังกรแล้ว ต้องไปดูไอรอนแมนหน่อย โดนพิษเข้าไปขนาดนั้น ไหวไหมเนี่ย
เมื่อไรกับตัน
ไอรอนแมน
ก็เลย
ผมจัดการมังกรไปได้แล้ว ไปเถอะ เรารีบไปตามหา ทีชาร่ากันดีกว่า เพราะว่าเขาเป็นแบล็คแพนเทอร์ อยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาที่นี่ รีบมาเถอะ มา ไปเอาปืนก่อน
ดูไง
เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ
หน้ากากของเรดแพนเทอร์
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันหน้ากากของแบล็คแพนเทอร์จริงๆด้วย ข้าฝากถือปืนหน่อย แล้วทีชาร่าหายไปไหนเนี่ย ถ้าใครใส่หน้ากากนี้จะได้เป็นแบล็คแพนเทอร์ ผมขอลองใส่ดูนะ ผมอยากเป็นแบล็คแพนเทอร์ โอ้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 ย
อ่า
ทำไมผมใส่ไม่ได้เนี่ย
ทำไมเป็นของชิชาร่าล่ะ
โอ้ โอ้ย งั้นเราไปตามหาทิชาร่ากันเถอะ ไป
โอเค
ทิชาร่าท่านอยู่ไหนเนี่ย ทำไมทิ้ง หน้ากากแบล็คแพนเทอร์ไว้อย่างนี้ จะเกิดเรื่องอะไรกับท่าน หรือเกิดอะไรที่วากันดาหรือเปล่า ข้ายังหาทางเข้าไม่เจอเลย ไปเถอะไอรอนแมน มาเร็ว
เฮ้ยนั่นมันเสือดำ
เฮ้ย ใช่ นึกว่าโดนล่าไปหมดป่าแล้ว เอ๊ะ มันมีเสียงอะไรอ่ะ
เหล่าเอเวนเจอร์ พวกเจ้าไม่มีวันได้ตัวทีชล่าไปหรอก เพราะข้าได้สาปให้ทีชล่ากลายเป็นเสือดำไปแล้ว
ทีชาร่าโดนสาปเป็นเสือดำเลยเนี่ย มันต้องมีหนทางช่วยสิ เราต้องรู้ให้ได้ว่าใครอยู่เบื้องหลังครั้งนี้ ไปเถอะไอรอนแมน มาเร็ว